สวัสดีตอนเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดวันหวยออกนะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนที่มาติดตามช่องน้องคำแพง channel นะคะ ดวงเปิดการงานเปิดโชคลาภเปิดเปิดรับทรัพย์ ทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับเด้อจ้าสาธุสาธุสาธุเนาะอ่ะมื้อนี้ก็แม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทางช่องไปโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ว่าเพิ่นจะเอาตัวใดแท้นะคะ เพราะว่าเห็นเพิ่นลงช่องแม่เลขล่างอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่ามาให้แม่เพ็ญเนาะตัวหนึ่งเดี๋ยวจะโทรไปถามพ่อนำกันฟังชัดๆนำกันเด้อค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านนะคะกำลังทำงานอยู่เห็นเพิ่นโทรมาพอดีค่ะ ก็เลยจะเตรียมเนาะเตรียมถูบ้านอยู่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะโทรหาพ่อนำกันนะคะพี่ประหัสไปยามตุ่มกบมาแล้วใส่ได้บ่
ได้ห้าตัว
โหคือหมานแท้โอ้เพิ่นพยายามตุ่มกบมาแล้วค่ะ ได้ห้าตัวตัวเก่าอีกสิบกว่าตัวยังกินเลย
เรื่องจัดการแรงเหรอครับ
โอ้
แรง
จัดการมื้อแลงเอาผัดเผ็ดว่าซั่นนะคะนอนก็ตื่นเพิ่งตื่นยังบ่ได้แต่งตัวไปยามตุ่มกบเพิ่งมาไหนห้าตัวนะลูกชิ้นโอ้
นี่หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ไหนไหนผู้ใดโทร
เนาะผู้ใด
อันนี้
สองตัวโอ้กบพอดีงามเนาะ
โอ้ยใส่กบเหรอฮะ
สองตัว
พอดี พอดีพอดีปนพอดีปนงามๆได้สำเนียงมักลูกชิ้นออก
สามตัว สี่
ไก่เนี่ยว่นว่าสัน
สี่ตัวห้าตัวอันนี้ได้ข้อสอง
อ๋ออยู่นี่เขาเข้าสองตัวเหยื่อปลาเข็ง
แต่ตัวยังยังอยู่ตัวนั้นเอาไปขังต่อบ่
ป้าเขาเจ้าอันเมื่อวานนี่ ย่างขังไว้นั่นแหละตัวใดย่างก็ขังไว้ปลาเข็ง
ตัวตายถ้าเจ้าก็เอาเขาได้ด้วยล่ะ
ครับ
ได้อัน
ไปร่วมกันหยังน่ะ
ป้าสะอ่อนเมื่อวานนี่เขาเจ้าตัวตรงปลาเข็ง
เข็ง ขังไป
ใส่ตู้
ได้ห้า
นี่ค่ะ
เย็นไว้ไปใส่
ได้ห้าตัว
ได้ห้าตัวโอ้ยังอยู่หันสิบกว่าตัวยังบ่ได้เฮ็ดหยังกินอยู่แม่นบ่
งาน
<laughs> หมานคักผู้เพิ่นใส่ตุ่มกบก็ได้
ก็ไปแจกเพิ่นยายกองยายจองยายหยัง
นี่ค่ะ หากินแบบบ้านๆเมื่อวานนี่ก็สะอ่อนเขาเจ้าไปอันตึกสะดุ้งเขาเจ้าไปตึกสะดุ้งน้ำมาน้ำหมากเนาะฝนตกน้ำหมากป๊าดได้งามว่าซั่น
อ่ะหมันหมันนี่นี่ ได้ได้สุดว่า
ดอกไม้งามงามผู้ใดมาก็มาทวงผู้ใดมาก็มาทวงว่าดอกไม้แม่น้องคำแพงคืองามแท้ว่าซั่นน่ะกำลังจีดอก
เบื้องหลัง การถ่ายทำ
กำลังจีดอกออกใหม่สิไปโทรหาหมอดูเลขเด็ดกำลังอันสิถูบ้านพอดี <laughs> เพิ่นโทรมาก็เลยสิถามเพิ่นว่า อันเพิ่นสิให้ตัวใดแท้เลขล่างน่ะฟันธงตัวใดแท้
โทรมาหาแม่หมู่บ้าน
แม่นของแม่ของแม่นั่น
แม่รับสาย
เออของแม่หั่นเพิ่นให้ตัวหนึ่ง
บอก
ของเพิ่นเพิ่นให้ตัวหนึ่งที่เพิ่นลงคลิปไปแล้วแต่ว่าสิโทรโทรถามให้เพิ่นชัดๆว่าเพิ่นสิเอาตัวใดแท้
เพิ่น
แม่น
ศูนย์ตัวเดียวเพิ่นว่าศูนย์สามศูนย์สี่ว่าซั่น
ศูนย์ตัวเดียว ที่แรกให้สามเนาะ
อืม
เอาก็ให้สามให้
อ๋อ
ให้สามแล้วมาให้สอง ให้สองแล้วก็มาให้เจ้าหันศูนย์สิลองถามเพิ่นเบิ่งว่าตัวใดแท้
เอาให้เด็ดวันนี้
ศูนย์มือสุดท้ายแล้วนะคะ ฟันธงโค้งสุดท้ายจากพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ อ้าว หัวหยุงหัวยอง คนคนดูคนมัน <laughs> คนดูคนมัน อ่ะ ไปเอาเขาโทรหาพ่อกันว่าเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะกำลังจะถูบ้านค่ะมึงไหมเรื่องเงื่งยืนกลางบ้านอยู่โอ้ยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นโทรมาบ่ได้รับเนาะค่ะ ก็เลยจะหยาดเวลาโทรก่อน อ่ะ ไปโทรหาพ่อกันค่ะ ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่เพ็ญพาโทรหาพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ ว่าเพิ่นจะฟันธงตัวใดเนาะเดี๋ยวโทรหาพ่อก่อนเพิ่นโทรมาสามสายบ่ได้รับเนาะแม่เพ็ญก็ตื่นมาก็ยุ่งทั้งเวียกงานการเรียนทั้งอยากเฮ็ดคลิปหลายอย่างหลายแนวเนาะผู้หญิงเรานี่ต้องเก่งต้องแกร่งนะไม่เก่งไม่แกร่ง เป็นแม่ศรีเรือนไม่ได้นะคะเนาะ <laughs> อดทนหึดนะคะ ต้องหึดต้องอดทนเนาะหลับบ่น้อหลับบ่น้อเดี๋ยวแม่เพ็ญโทรเบอร์นี้ดีกว่าเนาะเพราะเบอร์นี้เพิ่นบ่ค่อยได้รับนี่ศูนย์แปดสี่หกสามเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งหกนี่เนาะเบอร์เพิ่นมักใช้ตลอดเวลาค่ะ
น้องแตง
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะว่ายังไงคะเช้า
ลงลงรถด่วนขนตู้ขบวนสุดท้ายได้ไหม
ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะถามสอบถามพอดี เพราะว่าเห็นหลายๆคนคอมเมนต์มาบอกว่าพ่อไปให้ช่องแม่อ่าเปลี่ยนเป็นตัวเลขใหม่เหรอคะ
เอ่อเมื่อเช้าทำเนี่ยเมื่อคืนนี้ตื่นตีสอง
ค่ะ
ก็เลยทำมาถึงตอนหกโมงเช้าก็เลยรู้ว่าเลขมันออกอะไรละ
ค่ะ
เอาเลยเอาจากเทปเลยไหม
อ่านเลยค่ะอ่านแล้วค่ะตอนนี้อ่านแล้วค่ะ
รถด่วนขบวนสุดท้ายขนเงินขนเงินกลับบ้าน
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อตั๋วรถรถไฟกลับบ้านถ้าอยากเป็นคนสำราญอย่าล้างผลาญสมบัติไม่มีตุ้งไม่มีตังจะไร้ความสนุกดูโลกอยู่ไปวันๆวันนี้วันที่หนึ่งตุลาปีหกแปด
ค่ะ ค่ะ
ร้อยหกตัวเดียวบน
ตัวเดียวบนหกเหรอ
เอาสองชุดเดียวสองหกเหมือนกับสี่หกนั่นแหละ
อืม
สามสามตัวห้าสองหก
บนเนาะหกตัวเดียวหกสองเนาะ
สองหกแล้วก็กลับตัวหกสองก็ได้แต่เด่นสองหกรองหกสอง
อ๋อ สองหกเด่นหกสองเออเด่นสองหกรองหกสองค่ะ
แล้วก็สามตัวห้าสองหก
ห้าสองหกค่ะ
ข้างล่างให้แปดตัวเดียวร้อยแปดตัวเดียว แปดหนึ่งแปดสองเด่นแปดสองรองแปดหนึ่ง
ข้างล่างแปดตัวเดียว
เด่นแปดเด่นเด่นแปดสองรองแปดหนึ่ง
แปดสองแปดหนึ่งค่ะ
แล้วก็ฮานอยสามสามกับสี่
ฮานอยวันนี้สามกับสี่
สามกับสี่สามหกสามเจ็ดสามแปด
สาม
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
หกสามเจ็ด
เดี๋ยวน้องจำแพงจะได้ดังว่าอาจารย์ตั้งใจ
สามแปด
ตื่นเต้นตีสองอ่ะ
สี่หก
แล้วก็เจ็บตาก็พักมั่งเพ่งมากเจ็บตาก็เลยมาตื่นเป็นตอนหกโมงเช้าไง
สี่เจ็ด สี่แปด แล้วแล้วลาวลาวพัฒนาได้ไหมคะพ่อ
โอ้เรายังเป็นสอบไม่ได้ตอนนี้เจ็บทุกตามากเว้นไปก่อนนะ
อ๋อ โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าลืมลงเราโอเคนะลงโทรศัพท์ให้อาจารย์ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ นี่เนาะ แม่เพ็ญสาเหตุที่แม่เพ็ญบ่อยากลงคลิปก่อนเพราะว่าพ่อเพิ่นจะเปลี่ยนตัวเลขตัวเลขอ่า บ่อยเนาะค่ะเพ็ญแม่เพ็ญอยากจะได้โค้งสุดท้ายมือเลขออกเท่านั้นคือแบบสุดแล้วเนาะครั้งที่แล้วก็ครั้งก่อนกับครั้งที่แล้วเพิ่นให้แต่มือเลขออกเท่านั้นนะคะเพราะว่ามี เอฟ ซี ขอร้องมาหลายเพิ่นก็เลยได้จำเป็นต้องลงให้นะคะนี่ค่ะอันนี้ล่างนะคะ ล่างเน้นแปดสองรองแปดหนึ่งเนาะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหก แปด เอาเขียนเลขกระพริบแล้วบัด อันนี้ล่างเนาะ โค้งสุดท้าย บ่งามก็อดทนเบิ่งเอาเด้อ หมอดู เลขเด็ดเนาะ นี่ค่ะ ตัวหนังสือบ่งามก็อดทนเบิ่งให้แน่นะคะ นี่ค่ะ เนาะอ่ะแคปหน้าจอเอาโค้งสุดท้ายล่างเด่นแปดเม็ดเดียวแปดสองกับแปดหนึ่งนะคะ มาคนละโตเลยเนาะเลขบ่ตรงกันเลยเนาะ
ต้องฉันก่อนเพื่อน
แม่เพ่นให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอทั้งชุดบนและชุดล่างไปพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะสาเหตุที่แม่เพ็ญบ่อยากให้ตัวเลขก่อนนะคะ มันจะกลายเป็นหลายตัวเนาะ เอฟ ซี ทั้งช่องมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไปนะคะ อยู่ที่ดวงทุกคนด้วยเนาะ อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นของเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะ เอฟ ซี ส่วนชุดเมื่อวานกับชุดวันก่อนชุดบนถ้าผู้ใดมักชุดนั้นก็เอาไปก็แล้วกันเนาะได้ซื้อไว้ก็ซื้อไว้โลดนะคะ เอฟ ซี บ่เสียหายนะคะ ซื้อไว้ตัวละบาทสองบาทเนาะ งวดนี้ตัวเลขไม่ค่อยนิ่งเลยค่ะของพ่อเนาะ อ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ บนเด่นหกเม็ดเดียวนะคะ ตัววิ่งตัวรูดจับคู่เด่นที่สองหกลองหกสอง ส่วนชาส่วนสามตัวบนให้ห้าหกสองเออให้ห้าสองหกเม็ดเดียวนะคะ ส่วนล่างค่ะเด่นแปดเม็ดเดียวแปดหนึ่งกับแปดสองเน้นที่แปดสองนะคะค่ะอ่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอลาไปก่อนนะคะ คงได้ฟังนำกันแล้วว่าพ่อเพิ่นว่าจังใดเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ